สบายดีเด้อพี่น้องเมื่อนี้ก็เป็นเมือ่อวันที่สองเดือนหนึ่งปีสองพันสองหาเนะพี่น้องฮึที่เว้ใช้องไงเมื่อนี่สีแดงเนาะเสาสระอันนี้กระซูเนาะพี่น้อง กนนีเพิ่งกำลังถึงไปกินทิย่อพอมกันวดสี่เสาเลยได้นีเนาะสีย่อพอมกันวัดสี่สาเลยทออมกันวสี่เสาเนาะ ตอนนี้กำลังเห็ุานสีต้นเสาสี่ต้นรวมทั้งหมดก็แปดนะคับีสี่ครั้งางนาสี่าลังสี่ คุยกันยุ่กันเลยพอดักได้เจนอาแดงเอาพี่้องไอเ้เืิอนคุยกันก่อนอันนี้ทีมงานแม่นิงก็คือส่วนดินเนาะเยอะคิพาไปเบิเง่งเพื่อนครัวตั้งทีมงานแม่ครัวเนาะตั้งมีเห็บยังซับยังปลาฝนป้าบอเอ ลาบปลาป่นปลาลาปลาปลานิ่นิาเบ่น้องเออเยดเีป้เ็น้า่ราถนัดยู่มองนั่นเลยลาบปลาลาบแล้ว หลับแล้วพ่อแม่เออต้นละโลบอโอ้ยอียังมันแหลนออกมาบรงได้เนี่ยให้เทลงเออ แล้วได้พ so ี่น้องเจแดงเราเป็นค <Lud> ุณล <CSS> ่ามานี่หลับแล้วหลับแล้วพี่น้องพอกอนมันสิตายดิ้งน้ำจิตายดิ้งน้ำก็จะแม่นได้กัน ฉันมันตายดิกน้ําลาบจังได๋ก็บ,บ่คืนได้โอ้ยบ่ไดย้ยินหยังได้ยนินแต่เสียงเครื่องเด้อพี่น้องเด้อตั้งในนี่เพิ่นลบเพิ่นลบีุ่นพี่น้องจังเข้ามาพี่น่างนอกน่ะแม่นสิก้อยปลาิว

สูงเติบมาแล้วเพราะมันซ mm. ้ำเมตหนัวซมเมตอืมเสาสามแมตหลลังค้าึ้นนี้ต yeah, yeah. yeah, ีนเสาอีกเดมันปล่อยมันไปเป็นเอาขึ้นเธอเดียวกัน อันนี้กำลังยกซาลาอันนี้ก็สชงถึงเด้อพี่น้องอันนี้กำลังยกเด้อพี่น้องเด้อเอาติดกันเลยเืียต้นน้องพี่น้อง เตรียมนี่กําลังนุ่งคล่งมา <laughs> <laughs> กำลังยียย่อเสาันนี้ประสงค์ขึ้นนาะพี่น้องกันนี้กำลังโยกเสาขึ้นเนาะพี่น้องเอาเสาสลาขึ้น ปีหน้าความใหม่หงเฮืองเรื่องเหลือมเด้อบานนี้คำคุ้นคำคุ้นเอิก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 เอาค่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ อนอนีออ้กำลังเสียเอาเสาอันนี้ะสมถึงน้องพี่น้องซาลาซาลาเก่าเขาอะไรน้ะเสา,า,สา,า, 9, าหอแจกเขาเอามาสางซาลา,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 าอันนี้ประสมเอิอกเอิอกเอิ๊กขึ้นขึ้นขึ้นโอ้งามงามงาม

ได้โบวบานนี่ยังสวยงามพี่น้องเสาบ้านเ่าก็สวยกันน้อพี่น้องมีแต่ผู้ชายพี่ญิงผู้หญิงมาได้ผู้หญิงมาได้เขาไปเห็ดสวยดอกพี่น้องเพราะว่ายิ่งไม่แห้งบ่แห้งมีแต่ผู้ชายเป็นพี่เอาเสาขึ้นพี่น้องขึ้นความงันทั้งสี่เสาเลย เ,บบเ,เท้ากับ่ะไ้ไปวัดเพิ่นตอนนี้กำลังเอาหนอดใส่นอกทีน่ <ith> <c oughs> เนอมนเ่อเียงลดวเน่ยมัน่อเลได้ปวดออกทั้งก้นบริเวณใดการพูดพูดเท้ากปนได้พูดกัเขาม่ได้นี่พูดชักตนก่อน ก็นำเขาเขาเนีย่ยไปได้นึงเหมือวันนี้กำลังเอาขึ้นซีเสาเนาะพี่น้องนั่นนนง 4, ขางนี้บ้านนั่งขางทางนี้ทางทาง,งนี้กันเลยเอาดินออกเสียวดินออกทางนี้แล้วก็นพี่มาเลี้ยงเสาอยู่เจาะใหม่พี่น้อง ฮะส่วดบ่เขาอยู่ฐานเขาพักบ่ล้วเขายังสิดดูดันอยู่ตอนแรก โอ้ยกันยังว่าได้เรื่องเขาก็ไปปลูกซีนค่อยๆคำคำอันนี้กันเล่นอืมมันหูบีบพี่น้องเนยยกขึ้นเลยหูบีบ อันาวเกแม่มันบุจักบมา่เห็นเห็นก็เจ้าหยุกเซ้าก็เลยย่านทับก็เลยบวกเขาไปหลดกัน